ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่รุนแรงมากในปีนี้นะครับแล้วก็สร้างความสูญเสียให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยครับช่วงนี้จะพาไปย้อนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตั้งแต่เมื่อวานนี้กันครับ
พี่ทั้งหมดคนเท่าไหร่สองลำไอ้ เก้าสิบ สี่สิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบโอ้ยหายนะ หายเยอะอ่ะ
นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่นำเรือใหญ่ออกจากฝั่งนะครับเพื่อมุ่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเรือที่พานักท่องเที่ยวออกไปดำน้ำเจอพายุแล้วก็เจอคลื่นสูงถึงห้าเมตรนะครับ โหมกระหน่ำอย่างหนักในคลิปสถานการณ์ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเจ้าของคลิปเนี่ยพยายามจะสอบถามไกด์นำเที่ยวว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนทั้งหมดเท่าใดก็มีเสียงตอบกลับมาว่าเก้าสิบคนนะครับแต่ว่านับจำนวนหัวได้ในขณะนั้นเนี่ยมีประมาณสี่สิบเก้าคนเท่านั้น ต่อมานะครับได้ทราบข้อมูลเข้ามาเป็นระยะระยะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรือ Diving นะครับนำนักท่องเที่ยวไปดำน้ำชื่อว่า ซี ซี Diving Phoenix เป็นเรือสองชั้นไปล่มอยู่กลางทะเลบริเวณหน้าเกาะเฮตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตขณะที่นำนักท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นทัวร์ดำน้ำเนี่ยนะครับออกจากท่าเทียบเรืออ่าวฉลองเพื่อจะเดินทางไปยังเกาะเฮแต่ว่าถูกคลื่นลมแรงซัดจนเรือล่มทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ Dive Master ลูกเรือและไกด์รวมแล้วหนึ่งร้อยห้าคนนั้นต้องรอลอยคออยู่กลางทะเลเพื่อรอความช่วยเหลือครับ และมีรายงานแจ้งเข้ามาเพิ่มเติมในหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่ามีเรือยอชอีกลำหนึ่งฮะถูกคลื่นล่มไปอีกบริเวณเกาะไม้ท่อนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตลำนี้มีผู้โดยสารประมาณสามสิบเก้าคนแต่ว่าทั้งหมดนั้นปลอดภัยสำหรับเรือลำนี้ หลังจากนั้นครับก็มีอีกรายงานหนึ่งเข้ามาบอกว่ามีเจ็ตสกีถูกกระแสลมพัดหายไปที่เกาะราชาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็เป็นนักท่องเที่ยวสองสามีภรรยาชาวรัสเซียเป็นผู้ขับก็สามารถช่วยขึ้นฝั่งได้นะครับได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนและก็ ช่วยผู้ประสบภัยได้หลายคนนั่นเองครับ มีคำถามนะครับถามถึงเจ้าของเรือ Phoenix Diving เนี่ยนะครับถึงเรื่องของความรับผิดชอบด้วยตอนนี้เรื่องคดีอย่างที่เรียนไปคือให้รอก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปสอบสวนขยายผลกันต่อแต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ประสานทางบริษัทเจ้าของเรือด้วยนะครับชื่อว่าคุณวรรักษ์ฤกษ์ชัยการ ให้ช่วยติดตามค้นหาผู้สูญหายในท้องทะเลรวมถึงให้ดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตและต้องอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่ครับเจ้าของเรือฟีนิกซ์ยืนยันว่าทางบริษัทยินดีจะดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวผู้ประสบภัยทั้งหมดเช่นค่ารักษาพยาบาลการชดเชยค่าประกันภัยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและหากญาติของผู้เสียชีวิตมีความประสงค์จะนำศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดบริษัทก็จะดำเนินการให้อย่างเต็มที่นะครับ ทีมข่าวไบรท์ทีวีตรวจสอบข้อมูลของเรือฟีนิกซ์ก็เป็นเรือนักนำเที่ยวพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำบริเวณเกาะราชาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับตัวเรือเป็นเหล็กชนิดเรือกลนะครับประเภทเรือกลเดินทะเลเฉพาะเขตขนาดกว้างหกเมตรห้าสิบเซนติเมตรยาวยี่สิบเก้าเมตรสิบสามเซนติเมตรและมีระดับความลึกลงมานะครับสามเมตรห้าสิบเซนติเมตร ขนาดสองร้อยแปดสิบเจ็ดตันกรอสครับมีสองเครื่องยนต์บรรทุกผู้โดยสารได้หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับ ราคาเรือลำนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทจดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเดือนสิงหาคมครับวันหมดอายุใบอนุญาตก็คือเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือเดือนหน้าวันที่ สิบเจ็ด รายงานจากสำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สาขาภาคใต้เขตสองได้ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเรือฟีนิกซ์มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวในนามของบริษัท ที ซี Blue Dream จำกัดนะครับก็มีเลขที่ใบอนุญาตมีประกันอุบัติเหตุให้กับนักท่องเที่ยวจากบริษัทกรุงเทพประกันภัยกรณีเสียชีวิตคือหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็รักษาพยาบาลนั้น ห้าแสน บาทนี่ก็เป็นภาพที่จมลงอยู่น่านน้ำทะเลนะครับคาดว่าลึกลงไปเนี่ยประมาณ สี่สิบ เมตรด้วยกันและสิ่งหนึ่งที่กำลังพยายามติดตามค้นหาก็คือคาดว่านักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะครับอาจจะติดอยู่กับเรือฟีนิกซ์นี้นะครับซึ่งตอนที่หลังจากมีคลื่นขนาดใหญ่นั้นพัดเข้ามาระบบสูบน้ำเนี่ยทำงานไม่ทันนะครับทำให้มีน้ำไหลเข้ามาแล้วก็ค่อยๆเอียง บนเรือณขณะนั้นเนี่ยพยายามให้บรรดานักท่องเที่ยวนั้นตรวจสอบเสื้อชูชีพนะครับแต่ด้วยความของโกลาหลที่เกิดขึ้นนั่นเองครับแล้วก็พยายามจะปล่อยเรือขนาดเล็กเนี่ยนะครับ ให้นักท่องเที่ยวนั้นลงไปเพื่อจะได้ไปอยู่ รอการช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าส่วนหนึ่งนั้นอาจจะไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ทันครับ ผู้ชมถ้ามีความคืบหน้าในการติดตามในการค้นหาผู้สูญหายรวมถึงการพบผู้เสียชีวิตเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันนะครับ
ไม่พลาดข่าวสารกับทุกช่องทางติดตาม Bright ที วี ผ่านโซเชียลมีเดีย ดับเบิลยู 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 ดอท ไบรท์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช Facebook YouTube Twitter Instagram ค้นเจอง่ายชื่อเดียวทุกช่องทาง Bright TV ยี่สิบ